วะบารอกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมอาจารย์อัชรอฟครับ
ครับผม
วันนี้เรากลับมาในรายการโต๊ะรับแขกนะครับหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเรา
เอาหยุดไปเนื่องจากมีภารกิจกันหลายคนเลยนะ
หยุดไปเรามีภารกิจกันหลายคนนะครับติดภารกิจ
ทีมงานติดกันหมดเลย
ติดกันหมดเลยนะครับท่านพี่น้องดูได้นะครับในวงเล็บก่อนก็จะ ที่มีนะครับ
เขาเขียนว่าอะไรนะ
อะไรนะทุกวันอาทิตย์ถ้าไม่ติดภารกิจถ้าไม่ติดตามสะดวกนะครับ
ตามสะดวกใช่ไหม อ๋อนี่เป็นคอนเซ็ปต์รายการนะ
เป็นคอนเซปต์ของรายการนะครับเรามาวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาจารย์วันเนี้ย
วันนี้อยู่ตรงซอยเรียกซอยสุกาทองไหมนะเอก
สุกาทองอาจารย์
อันนี้ชื่อโรงเรียนอะไรนะที่เรามาเนี่ย
นั่นน่ะสิอาจารย์
ชื่อโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
ชื่อโรงเรียนไอ้นี่บุสตานุลอุลูม
บุสตานุลอูลูมอ๋อ
ทำไมวันนี้เราถึงมาตรงนี้รู้ไหมอาจารย์
ไม่รู้ครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่เราท่านหนึ่ง
อ้าวใครครับ
เดี๋ยวเราอุบไปก่อน
ไม่บอกด้วยนะ
เราไม่บอก
อ๋อเหรอ
คือเราอุบไปก่อนมาสัมภาษณ์ที่นี่เป็นรุ่นพี่เราคนหนึ่งและเป็นครูใหญ่อยู่โรงเรียนนี้เป็นอาจารย์ใหญ่
ครับ แม่อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบุสตาน
เป็นอาจารย์ บุสตานุล นะครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ชาวบุสตานุลอุลูมอาจารย์
<laughs> ชื่อโรงเรียนก็ไม่จำนะครับ
นะครับ
รายการเราเร็วๆนะครับ
รายการเราเรียวๆเลยนะครับในวันนี้อาจารย์
ครับ
ทางโปรดิวเซอร์ก็ตั้งมาหัวข้อเรื่อง Halal Life ผมบอกเสียงถูกว่าไม่รู้นะ
Life
Life นะครับก็คือเอาไปง่ายๆเลยเรา
Life ต้องไปเรียนครูเพ็ญศรีก่อน
<laughs> นะครับเราคุยกันง่ายๆเราจะใช้ชีวิตยังไงให้เรานั้นฮาลาลฮาลาลคืออะไรเราจะทำตัวยังไงให้ฮาลาลเดี๋ยวจะให้อาจารย์อัชรอฟเนี่ยวันนี้มาบาสเรื่องนี้เลยอาจารย์
ครับ ครับผม
เรียนเชิญครับอาจารย์
คือฮาลาลไลฟ์เนี่ย
อือฮึ
ฮาลาลเนี่ยเป็นภาษาอาหรับ
ครับผม
แต่ว่า life เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อเอามา
เอาสองภาษาเอามาฟิวชั่นกันเอามารวมร่างกันจนกลายเป็นคำว่าฮาลาลไลฟ์
ครับผม ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นคำว่าฮาลาลเนี่ย
ครับ
ฮาลาลถ้าเราจะตั้งคำนิยาม
ครับผม
ง่ายๆ ก็คือ ดิดดุลฮารอม ก็คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับฮารอมสิ่งที่
ครับครับผม
ตรงข้ามกับการห้าม
ครับผม
มันคือฮาลาลฮาลาลคือสิ่งที่ อนุมัติ
ครับผม
หรือถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของวิชาอุซูลฟิกเนี่ย
ครับ
ก็คืออัซอนนั่นแหละคือฮาลาล
อืม อืมฮึ
อัซอนคือมุบาห์อนุญาต
ครับผม
คือทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตราบใดที่ไม่มีตัวบทมาบ่งบอกว่าฮารามเนี่ย
อือฮึ
มันก็ยังคงฮาลาลอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าอัซอน
อ๋อ ครับผมเอาซ้อนเดิม
เดิม นะถ้าเราจะไปเจอในสำนวนในอุซูลฟิกเขาบอกว่าอัสลูอิบาฮะ
อืมอืม
อัซอนเลยนะคือมันอิบาฮะแต่ว่าถ้ามีหลักฐานห้ามมาอันนี้จะเป็นฮารอมละ
อืม ครับผม ครับผม
ส่วนคำว่า
อือฮึ
life เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แปลว่าการใช้ชีวิตใช่ไหม
ใช้ชีวิต
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะภาษาอังกฤษแต่ก็พอไปได้นิดหน่อยงูงูปลาปลา
ครับผมครับ ครับ
snake snake fish fish
สเน็คฟิตฟิตนะครับผม
ก็คือการใช้วิถีชีวิตยังไงให้ฮาลาล
ครับผม
ก็คือเราใช้ชีวิตเนี่ย
อืม
บางทีด้วยกับกระแสสังคม
ครับ
ด้วยกับ เทคโนโลยี
ครับผม
ด้วยกับเขาเรียกว่างานที่เราอยู่ด้วยกับสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียว
ครับผม
แน่นอนมันก็จะมีสิ่งที่เป็นสิ่งที่อิสลามอนุญาตเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็มีสิ่งที่อิสลามเนี่ยไม่อนุญาตปนอยู่ด้วย
ครับ ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ย
ครับผม
เราก็ต้องศึกษาสำคัญเลย
อือฮึ
ศึกษาไม่ได้ศึกษาเพื่อไปบอกว่าเฮ้ยคุณทำฮารอมเปล่า
อือฮึอือฮึ
ศึกษาเพื่อที่ว่าเราจะเลี่ยง
อืม
ของฮารอมออกในสังคมปัจจุบัน
อืม
อย่างสังคมไทยเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม
อืม พหุวัฒนธรรมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ของอิสลาม
ครับผม
ปนเข้ามา
เพราะเราไม่ใช่ประเทศที่เป็นมุสลิม100%
ใช่ครับ
เรามีทางด้านของพี่น้องศาสนิกอื่น
ครับ
เราจะทำยังไงบางทีมันเป็นของศาสนิกอื่นเนี่ย
ใช่
แต่มันไม่ใช่มันก็เป็นของในเรื่องของศาสนิกอื่น
ใช่
ซึ่งมันผิดต่อหลักการของศาสนา
ใช่ครับ
มันก็คือว่าเป็นสิ่งที่ของฮารอมนะใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์จะพูดหมายความว่าประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ
ประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็จะต้อง
ครับผม
มีความตระหนักอย่างมาก
ครับผม
คือบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่วัฒนธรรมคนอื่นทำ
อืม อืม ครับผม
และเราจะทำไม่ได้เลย 100% เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่เช่นเดียวกัน
อ้าว
คือบางอย่างในอิสลามวางกรอบเอาไว้อย่างนี้
อืมครับผม
แต่กรอบของอิสลามเนี่ยบางพิธีเขาเรียกว่าพิธีกรรม
ครับ
บางอย่างมันเข้ามาในอิสลามหน่อยนึง
อ่าอ่า
คือเราจะสามารถทำได้แค่ส่วนนั้น
ครับผม
เช่นอาจารย์โตเฮด
อ่า
สมมติอาจารย์โตเฮดเนี่ยทำงานบริษัท
ครับผม
แล้วมีเพื่อนต่างศาสนิก
ครับ
แล้วก็สมมติว่ามีญาติผู้ใหญ่เขาเสียชีวิต
อือฮึ
เขามีพิธีกรรมอะไรในวัดเนี่ย
อะไรอาทิเช่นในเรื่องของรดน้ำศพมีอะไรอย่างงี้ไหม
รดน้ำใช่มันก็มีพิธีกรรมหลายอย่างซึ่งแน่นอนแหละไอ้พวกรดน้ำศพอะไรทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ถามว่าบริการน้ำดื่มให้คนที่มาได้ไหม
อ่า ครับผม ใช่ ใช่ ได้ได้ไหมได้นะ
ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้
ใช่
มีส่วนร่วมในกิจกรรมตรงนั้นแต่เราเรียกว่าเมตตาธรรมคือคนเขามาเนี่ยบางทีเขาอาจจะเหนื่อย
ก็คือ อ่า อืม เหนื่อยอ่า
ขับรถมาอะไรเงี้ยเราใช้ในเรื่องของเมตตาธรรมได้อยู่แล้วขนาดโสเภณีตักน้ำให้หมาได้สวรรค์
อืม หมา อ่ะสุนัขสุนัขพูดสุนัขอยู่ไหม
สุนัข
สุนัขอ่า
ตักน้ำให้สุนัขได้สวรรค์แล้วนี่เราเสิร์ฟน้ำกับคนเนี่ยถ้ามีน้องผลบุญจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมากขนาดไหน
อ่าได้ ครับผม ก็คือเราต้องแยกกันระหว่างพิธีกรรมทางด้านศาสนากับการใช้ชีวิตประจำวัน
แต่ว่ามันอยู่ในที่เดียวกัน
ครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกให้ออกเพราะฉะนั้นเฮ้ยเขามาแล้วอย่าไปเสิร์ฟน้ำให้งั้นเฮ้ยอย่าไปอย่างนั้น
ครับ อืม นั่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเมื่อเขามาเขาเป็นคน
อืม อ่า
เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าไงคนให้ทำดีกับคน
ครับผม
พอเจอเนี่ยอาซินกามาอาซนัลลอฮุอิลัยกะ
อ่า
จงทำดีเหมือนกับที่อัลลอฮ์ทำดีกับท่านกุรอานว่าอย่างนั้น
อืม
จงทำดีกับผู้อื่นเนี่ยเหมือนกับอัลลอฮ์ทำดีกับท่านเราถามว่าเราเคยฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไหมเคยทำผิดไหม
อือฮึ มันต้อง ก็ต้องมีมากบางทีบาง
ต้องมีมั่งแต่ถามว่าอัลลอฮ์เคยตัดออกซิเจนเราไหม
ไม่เคย
อัลลอฮ์ทำดีกับเราขนาดนี้เนี่ยแบบเนี้ย
ครับผมอ่า
อัลลอฮ์บอกงั้นก็ทำดีให้เหมือนกับอัลลอฮ์
ครับผม
ก็คือใครที่เขาแล้วแต่บางทีเขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเราหรือว่าอาจจะมาเคยเคาะหัวเราอะไรเงี้ยเพราะเวลาเขาเดือดร้อนมาช่วยกันหน่อยก็ได้นะ
อืม อืม อืม
รถติดลมเนี่ยแม่งวันนั้นมึงว่ากูไม่ช่วยเข็นเราอย่าไปพูดอย่างนั้น
อ่า ใช่
แล้วเขาลำบากก็ช่วยซะหน่อยเพราะฉะนั้นนี่แหละคือวิถีชีวิตแบบฮาลาล
อืม ใช่ อืม
ถ้าเรา คิดว่ายังไงมีปัญหากันสมมติถูกอาจารย์โตเฮดอาจารย์โตเฮดเดินตกหลุมไปช่วยงัดแม่ง
อืม ก็เหมือนคนโบราณที่ตัวอย่างผมเคยสอนไว้ก็คือว่าเขาเกลียดเราเราไม่เป็นไรแต่เรารักเขาไว้เราต้องเขาเกลียดเราเขาไม่ช่วยเหลือเราไม่ให้เราไปช่วยเหลือไว้
อ่า ครับ อ่า อืม ใช่ นี่แหละเป็นแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะซินกะมาอะซะนัลลอฮุอิลัยกะจำคำนี้ให้ได้เลยอายะกุรอานสั้นๆนะ
อ่าครับผม อืม อ่า
เป็นคำสั้นๆแต่ความหมายเนี่ยลึกซึ้งมาก
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นการใช้ชีวิตอย่างหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่าสังคมนะอาจารย์ตอเฮดมันก็จะมีคนแบบอย่างงู้นอย่างนี้คนที่เขาชอบเราบ้างไม่ชอบเราบ้างเป็นเรื่องปกติ
อืม ใช่ อืม
แต่ทีนี้ว่าเราจะทำยังไงในการใช้ชีวิตให้อยู่บนฮาลาลถ้าเราทำตัวเหมือนกับเขาเนี่ยเท่ากับว่าเราก็ไม่ได้ต่างกันเลย
อืม ครับผม อืม อืม
เหมือนกันเขาเรียกว่าบาลาเดียวกัน
มุสลิมคน บาลาเดี๋ยวบาลาโตเลยนะ
บาลาเดียวกัน
ก็คือบางคนอ่ะขึ้นชื่อว่าเป็นมุสลิมแต่เขาไม่ได้ทำตามกฎระเบียบของที่อัลลอฮฺตะอาลาตั้งไว้
นะครับ อ่า ใช่
อัลลอฮ์ใช้ให้ละหมาดเขาก็ไม่ได้ทำละหมาด
อ่า
อัลลอฮ์ใช้ให้เขาถือศีลอดเขาก็ไม่ได้ถือศีลอด
ใช่ครับ
อันนี้มันก็คือเป็นคำเราเป็นมุสลิมแต่เราฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์
ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์
อันนี้มันก็เรื่องของเขาต้องไปรับผิดชอบในเรื่องของเขาถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แล้วกลับมาในเรื่องของคำว่าฮาลาลเนี่ยฮาลาลมันก็ไม่ใช่พี่น้อง บอกว่าฮาลาลไปดูซองขนมว่ามีฮาลาลไหม
อันนั้นการกินฮาลาล
ในเรื่องของแล้วเราจะมาฮาลาลเนี่ยแล้วถ้ากลับมาในเรื่องของฮาลาลในเรื่องของการกินเนี่ยอาจารย์
ครับ
มันมีอย่างไงมั่งให้กับ อาจารย์ช่วยอธิบายให้กับบรรดาพี่น้องฟังในเรื่องของวิชาฟิกอีกแล้วก็คือในเรื่องของฮาลาลเนี่ยในเรื่องของการ
ครับ ครับ
อาทิเช่นเลยอาจารย์ในเรื่องของการล้างน้ำเดินน้ำผ่าน
อือฮึ อือฮึ
บางคนก็ไม่รู้นะอาจารย์
บางคนเข้าใจว่าเดินน้ำกระดาษไปแค่น้ำเดิน
ใช่น้ำเดินน้ำผ่านแต่บางคนก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้นะไม่ถูกต้องนะหลักการอาจารย์มีวิธีบอกกับบรรดาพี่น้องที่รับชมอยู่ไงบ้าง
เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วขอพูดเป็นประเด็นเกี่ยวกับ
ครับผม
เรื่อง
อืม
การทำความสะอาดละกัน
ต่อฮารอเรื่องต่อฮารอเลยนะ
เพราะว่า ตอฮารอเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะปลายปีจะมีหยุดยาว
อือฮึ ครับผม
พอเราไปเที่ยว
อืม
แล้วตามสถานที่ท่องเที่ยวบางปั๊มเนี่ยไม่มีน้ำล้าง
ครับผม ครับผมครับ
แล้วถามว่ามีกระดาษทิชชู่เนี่ย
อืม
ถามว่าจะเช็ดยังไง
อืม
จะอิสตินยะยังไง
การอิสติน
อิสตินยะคือการทำความสะอาด
ความสะอาดครับผม
ทาง ภายนอก
และภายใน
ทางออกของปัสสาวะ
ภายนอกภายนอกของปัสสาวะ
ที่ออกทางออกนะ
อืม ครับผม
ทางออกของปัสสาวะและอุจจาระเนี่ย
ทางออก ไม่ใช่ทางเข้านะ <laughs> ต้องทางออกอย่างเดียว
ออกอย่างเดียวไม่เข้าเดี๋ยวนี้ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้านะครับ
แล้วก็ถามว่าถ้าไม่มีน้ำเนี่ยเราจะเอาทิชชู่เนี่ยเช็ดเนี่ยแล้วจะเช็ดยังไงล่ะให้มันซ้อนเลย
อ่า อ่า แล้วก็ถ้าไม่มีทิชชู่เลยจ้ะ
ทิชชู่ก็ต้องหาอย่างอื่นเช็ดแหละ
อาทิเช่นในเรื่องของใบไม้ได้ไหม
ใบไม้เนี่ยต้องเป็นใบที่ไม่ใช่ใบที่กินได้เลยนะ
อ่า
เป็นใบที่แบบใบเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยนะ
ใช่หรือ
คือถ้าใบที่เขาไปกินเช่นโหระพาอะไรไม่ได้นี่เป็นอาหาร
ไม่ได้
เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นอาหารที่แบบที่มีเกียรติ
ไม่ได้ เอาเป็นง่ายๆว่าใบไม้คือไม่ใช่เป็นใบไม้ที่เป็นอาหารของคนและสัตว์
อืม ใช่
นะครับแล้วก็อาทิเช่นก็
ไม่ใช่ที่คนเขากินกันอ่ะ
ถ้าไม่มีใบไม้มีแต่หินก็สามารถที่จะเป็นหินได้ด้วยใช่ไหม
อ๋อเห็นก็ดูดีๆ เดี๋ยวถลอก
อ่ะกลับมาในเรื่องของการ
เมื่อกี้ก่อนทิชชู่
อิสตินยะในเรื่องของการทิชชู่เนี่ยอาจารย์
แต่การใช้ทิชชู่เนี่ยผมคิดว่าเป็นมัสลาที่แพร่หลายเพราะว่าคนก็อาจจะสงสัยเพราะทิชชู่ไม่มีหนังสือฟิก
อือฮึ ครับผม ครับ
ไม่มีแน่นอน
ไม่มี
เพราะว่าเปิดตำราฟิกเจพวกหินบ้างพวกอะไรบ้าง
ใบไม้
อะไรต่างๆนานา
เพราะว่าในยุคนั้นคงไม่มีทิชชู่
กาบอินทผลัมอะไรก็เป็นว่าในหนังสือนะ นั้นหนังสือจะเป็นอย่างนั้นทิชชู่จะไม่ถูกพูดถึงทีนี้เขาก็เอามาทำการกิยาส
ครับผม ครับผม
คือเปรียบเทียบคุณสมบัติแล้วเนี่ย
ครับผม
ปุ๊บเขาว่ามันใช้ได้แต่ว่ากฎของการอิสตินยาคือต้องเช็ดอย่างน้อยเนี่ย3 ครั้ง
3 ครั้งครับผม
ต่างจากน้ำถ้าเราเอาน้ำเราที่ฉีดเขาเรียกอะไรนะห้องน้ำ
สายชำระ
สายชำระเนี่ยฉีดปุ๊บแต่ทีเดียวปุ๊บทำมันเกลี้ยงก็คือว่าเกลี้ยงเลยถือว่าน้ำไหลผ่านอันนี้แตกต่างกัน
ครับผม ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องกระดาษทิชชู่ในการเช็ดเนี่ยเราต้องเช็ด3ครั้งนะครับในที่เดียวกันนะ3ครั้งถ้ายังไม่เกลี้ยงก็ต้องเพิ่มเป็นจำนวนขี้
เป็นจำนวนขี้
3ครั้ง5ครั้ง7ครั้ง9ครั้ง
ครับผม
ว่าไปเรื่อยจนกระทั่งทิชชู่หมดนั่นแหละ
ครับผม
ถ้าหมดแล้วก็ออกเฮ้ย <laughs> พออย่าไปนั่ง
ทำมันหมดม้วนแล้วก็พี่น้องก็ผมทำ ตอนนี้ตามบรรดาปั๊มต่างๆก็น่าจะมี
ครับ ใช่
มันก็ต้องมีน้ำบ้างนะอาจารย์ถูกไหมนะครับ
อันนี้พูดถึงบางที่เราว่างั้นก่อน
บางที มาแหล่งท่องเที่ยวบางทีอาจจะน้ำหมดหรืออะไรเพราะทุกคนเมื่อไปพักผ่อนแล้วก็บางคนก็จะมีทิชชู่ติดตัวไปถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราล้างไม่เกลี้ยงหรือว่าเช็ดไม่ถูกวิธีเนี่ยปัญหามันจะตามไปอีกก็คือในเรื่องของการละหมาดถ้าว่าตัวเราจะมีนัยิสติดอยู่
อืม อืม ใช่
เราชำระไม่เกลี้ยงมันก็จะผ่านไปเรื่อยทีนี้
อืม
ยาวเหยียด
ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยนะฮะก็กลายว่าจากจะไปเที่ยวแบบฮาลาลกลายไปเที่ยวแบบฮารอมไปแล้ว
อันนี้ เที่ยวแบบฮารอมไปเลยนะครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือในเรื่องของฮาลาลก็คือจะพูดไปในเรื่องของฮาลาลในการใช้ชีวิตในเรื่องของการฮาลาลในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการ ใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของการอิสตินยะในเรื่องของการต่อฮาลาลแล้วมันมีฮาลาลอะไรอีกไหมอาจารย์
ครับ ฮาลาลเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็
อืม
ในเรื่องของพูดถึงเกียรติยศของบุคคลแล้วกันเพราะว่าบุคคลอาจจะแบบ
อ่า
ไม่ค่อยได้ยินอะไรเยอะ
อืมอืม
ในเรื่องของ เกียรติยศของแต่ละคนเนี่ยอารอดเนี่ยนะครับถามว่าเรื่องเกียรติยศของผู้คนเนี่ย
ครับผม ครับ
เป็นที่ต้องห้ามไหมตามหลักการอิสลามห้ามนะครับเพราะว่านบีเนี่ยได้กล่าวไว้ในคุตบะห์วิดะ
อืมครับผม ครับผม
คุตบะห์อัมลานะตอนที่นบีทำฮัจญ์พระนบีทำฮัจญ์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
กุตวาอัมลา ครับผม ครับครับ
คุตบะห์ครั้งนั้นนบีบอกว่าอินนะดิมากุมวะอารอดอกุม
อืม
แท้จริงเลือดเนื้อของพวกเจ้าแล้วก็เกียรติยศเนี่ยเป็นที่ฮารอมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปฟิตนะห์ใครในสังคมเนี่ย
ครับผม
ทำให้เขาเสียชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ย
อืม
ฮารอมนะครับ
ฮารอม
เท่ากับมันไม่ใช่ถึงที่ฮาลาล
ครับผม
บางคนบอกถ้าพูดฮาลาลเนี่ยก็จะไปตีความว่าจะต้องเป็นอาหารที่มีโลโก้จากสำนักจุฬากรรมการกลางอิสลามแปะไว้งั้นน่ะโอ้นี่ฮาลาล
อืม อืม ครับผม อืม
ปุ๊บแต่จริงๆแล้วเกียรติยศของบุคคลเนี่ยแต่ละคนเนี่ยทุกคนจะมีเกียรติยศของตัวเอง
อืม ครับครับ
คนนี้ก็มีเกียรติผมก็มีเกียรติเจ้าได้ก็มีเกียรติ
ครับ
เกียรติในความเป็นมนุษย์อะไรเนี่ยนะแต่พอเวลาถ้าเราทำลาย
อือฮึ ครับ
เราไปพูดอะไรในเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยไปว่าเขาให้เขาเสียหายหายปุ๊บเนี่ยทำให้เขาลด
อืม อืม
เกียรติยศลงมา
อ้าว
นบีบอกว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ฮาราม
ครับผมอืม
เป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็เป็นสิ่งที่สังคม เบาความ
อืม
เราบอกอย่างนี้
ครับผม
เพราะว่าสังเกตง่ายๆว่าถ้าไปนั่งที่ไหนเนี่ยก็จะไม่พ้นเรื่องคนอื่น นะ
ก็มันก็ขึ้นชื่อว่าในเรื่องของการนินทา
ใช่
ครับผม
แต่มันก็ซ้อนกันในเรื่องการทำร้ายโดยเจตยศทำให้บุคคลเนี่ยเสียความน่าเชื่อถือ
เพราะ ครับผม อย่างนี้อาจารย์พูดถึงการในเรื่องของฮาลาลในสิทธิสงวนแล้วก็ฮาลาลในคำพูดมีไหมอาจารย์คำพูดของเราเป็นคำพูดมีไหมคำพูดฮาลาลคำพูดฮารอมเนี่ยเป็น
ครับ
มีผลไหมอาจารย์
มีผลคำพูดที่
ยังไงของคำพูดที่ว่าฮาลาลเนี่ยอาจารย์
ฮาลาลเนี่ยคือเป็นคำพูดที่ส่งประโยชน์มีประโยชน์ให้กับคนฟังและก็ประโยชน์ให้กับตัวเอง
ครับผม ถ้าพูดออกไปว่าเขาไม่เกิดประโยชน์เนี่ยใช่คำพูดที่ว่าฮาลาลไหม
อันนี้มันก็อยู่ในฮาลาลแต่ยังไม่ได้ฮารอมมันอยู่ในการคำว่าไร้สาระ
อืม อ๋อ
มันมีคำว่าลักวุนฟินกะลามอยู่
อือฮึ
ลักวุนฟินกะลามก็คือเป็นคำพูดที่มันเติมมามันก็ไม่ได้มีค่าไม่ได้มีอะไรขึ้นเป็นต้องพูดก็ได้อะไรงั้นน่ะ
อืม อืมอ่า
ประมาณนั้นครับ
อืม
อันนี้ก็ยังไม่ถึงกับฮารอม
แต่ถ้าเราไปใส่ร้ายนินทาเขาเนี่ยเป็นคำพูดที่ฮารอมเลยไหม
ฮารอมเลย
แต่คือถ้าเราไปพูดในสิ่งที่ดีคำพูดไปชมเขาไปนั่นนี่ก็คือคำพูดที่ฮาลาลถูกต้องไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อผมก็งงมาตั้งนานอาจารย์ก็คือ
พูดในเรื่องสัจธรรมไงแต่ว่ามันบางเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องมนุษย์เนี่ยนะ
อืม อืมฮึ
ต่อให้พูดถูกบางทียังผิดนะ
อืม อืม
แต่ถ้าพูดถึงอัลลอฮ์เนี่ยพูดผิดยังถูก
อืม
ยังไงมันมีฮิกายะอยู่
ยังไงครับอาจารย์
มันมีคนหนึ่งเขาเลี้ยงม้าเลี้ยงลาในฮิกายะเนี่ย
ครับผม ครับครับ
เลี้ยงมาปุ๊บรักมาก
อืม
อยู่ๆก็ผูกไว้แล้วเลยนะแต่ไปทำธุระหันมาทีนึงเอาม้าหายไปแล้วไปไหนไม่รู้
อืม เอ้า อืม
เครียดดิมีอยู่ตัวเดียว
ครับผม อ่า
เครียดปุ๊บทำไงดีว่าม้าหายไปมาเดินวนนัก
อืม
3-4 รอบเลยเดินไปเอ้ากลับมาแล้ว
อ่า
ดีใจม้ากลับมาเขานึกถึงอัลลอฮ์เลยแต่บอกว่าไงบอกว่าฉันเป็นเจ้าอัลลอฮ์เป็นบ่าวดูไปว่างั้น
อืม อืม ฉันเป็นเจ้าเราเป็นบ่าวเขาพูดผิดเปล่าอาจารย์
ใช่พูดผิด
อ๋อ
มาลาอิกะฮ์ก็บอกอัลลอฮ์นี่ดูบ่าวดูไอ้วะนี่มันพูดเดี๋ยวอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้ผมแปลภาษาไทยมันได้อรรถรสแต่ภาษาอาหรับมันใช้คำหนึ่ง
อืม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  อ่าอ่าอ่าได้ อ่าอ่าอ่า
ก็จะว่างั้นบอกอัลลอฮ์นี่ดูว่าอัลลอฮ์บอกเฮ้ยเขาดีใจเขาดีใจ
อืม อืม
เขาดีใจเพราะว่าเขาเจอมาแต่ฉันเนี่ยดีใจว่าอย่างน้อยว่าเขานึกถึงฉันอัลลอฮ์ว่าอย่างนั้น
อ่า อ่า ถึงฉันจะเป็นบ่าวก็เถอะ
บ่าวก็บ่าวอ่ะแต่คอยนึกถึง
อืม อืม
นี่แหละคือถ้าเราเนี่ยอยู่ในสังคมเราพูดเรื่องอัลลอฮ์ในวันๆนึงพูดเรื่องอัลลอฮ์พูดผิดก็ถูก
อืม อืม
อันนั้นอย่าไปเครียด
เพราะว่าเรานึกถึงอัลลอฮ์ตลอด
แค่นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์ดีแล้ว
อืม ครับผม
ใครเข้าหาอัลลอฮ์คืบหนึ่งอัลลอฮ์เข้าหาศอก
มาชาอัลลอฮ์
นี่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เรื่องคนเนี่ยต่อให้พูดถูกก็ตาม
อืม ใช่
ผิดอีกบางที
บางทีเนี่ยเราพูดไป5 คำนะคนอื่นได้ยินไปพูดอีกเป็น 7เป็น8เป็น9ไปนะ
นั่นน่ะเติมไปเรื่อย
อันนี้ก็คือคำพูดของมนุษย์
ใช่ครับ
แต่ก็คือเหมือนที่อาจารย์ว่าคำพูดมนุษย์จะพูดดียังไงบางทีก็เป็นคำใส่ร้าย
ใช่
ถึงเราจะพูดถึงอัลลอฮ์แต่ในพูดในสิ่งที่ปิดแต่อัลลอฮ์ก็ให้
ผิดน่าใช่
คุณค่าของเราเพราะยังอัลลอฮ์ยังบอกว่า
อย่างน้อยก็นึกถึงท่าน
ยังนึกถึงอัลลอฮ์
ใช่ไหมเพราะว่าในเรื่องการรู้จักอัลลอฮ์เนี่ยถ้าอัลลอฮ์ไม่เปิดให้ใครก็คนนั้นก็จะมารู้จักเลยนะเพราะฉะนั้นก็พูดถึงเพื่อมารู้จักก่อน
ครับผมครับจ้ะ ครับผม
ท่านพี่น้องจะยังไม่รู้จักอัลลอฮ์ก็พูดไว้จะพูดยังไงก่อน
ครับผมอืม
พูดเรื่อยเปื่อยนะเพราะคนไม่รู้จักก็จะชี้ไปนู้นทีนึงอัลลอฮ์ไปไหนอัลลอฮ์ไปนู่นนี่นั่นนั่นไปหมดเลยใช่ไหมเพราะไม่รู้
ครับ อ่า ครับผมอ่า อืม
ถ้ารู้ล่ะรู้ชี้ทีเดียวนั่นแหละรู้เลยนะอาจารย์ตะเฮด
อืม ครับผม แต่นี้ก็ให้เราลำลึกถึงว่าให้เรานั้นลำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อน
ให้ลำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ไปก่อน ใช่แล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์จริงๆ
อืม ครับผม
เพราะว่าอุลามะก็ทุกคนก็ยอมรับนะว่าจะไม่มีใครรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลานอกจากพระองค์นั่นแหละ
ครับ อืม อ่า
นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นแหละ
ครับผม
นะครับ
นี่อาจารย์วันนี้มีคอมเมนต์อาจารย์มีคอมเมนต์
ของผมไม่ขึ้นครับ
เขาว่านิรพัฒน์บุญงามบอกรอรอ นี่รอรอวันนี้เราอยู่ธรรมศาสตร์รอแขกรับเชิญนะ
อ๋อ รอแขกรับเชิญนะ ไม่หรือไม่ก็รอว่าพวกเราจะออก
เมื่อไหร่จะอ๋อรอเมื่อไหร่เราจะออกนะครับ
เขาจะรอดูแขกรับเชิญนะครับ
นี่โรงเรียนดาววุฒิวิทยาของสามประเวศ FC ครูอัชรฟครับ
อ๋ออัลฮัมดุลิลละครับ
นะครับแม่อาจารย์มี FC ด้วยนะอาจารย์
อัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ
นี่บอกว่ารอเหมือนกันรออะไรรอเราออกเหมือนกันไม่รู้นะคอมเมนต์
เขารอเราออกหรือเปล่าวะ
นั่นแหละครับ
รอสองตัวเนี่ย
รอ
รอ
เราออก
รอเราออก
ครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับในช่วงแรกของรายการโต๊ะรับแขกนี่คือในช่วงของสลามยามเย็น
ครับ
ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายนจันทร์
อาทิตย์หน้าเนี่ยนะ
อาทิตย์หน้าเนี่ย
อาทิตย์หน้ามีอะไรอาจารย์ตะเฮด
มีวันสำคัญเลยนะ
อะไรครับ
เป็นวันสำคัญของชาวบรรดาพี่น้องชาวมิสบาฮุนุลูม
ครับ
เป็นการจัดงานของชมรมศิษย์เก่ามิสบาฮุนุลูมเป็นการจัดงาน ในรูปแบบบุฟเฟ่ มีอาหารมากมายนะอาจารย์เป็น
ประมาณกี่ร้านอาจารย์ตะเฮด
อุ้ยที่ผมทราบมาตอนนี้50 40 50ร้านเลยนะ
50 ร้านแล้วนะครับ
ใช่ 40 50ร้านนะครับมีอาหาร ในบัตรบุฟเฟ่เราขายใบละ200 บาทเองอาจารย์
ขายถูกจังวะเนี่ย
ถูกเป็น200 บาทเอาง่ายๆว่าถ้าเราเนี่ย
ครับ
ไปตลาดเนี่ย
อืม
เราเอาผมยกง่ายๆเลย ในงานมีจะชี้เช่นข้าวมันไก่ไก่อบโอ่ง
อ่า
บรรดาข้าวผัดข้าวหมกข้าวมันบ้านเลย
ไก่อบโอ่งก็180ไปแล้ว
ใช่ ในงานของเราเนี่ยมีมากมายก็คือจำหน่ายในราคาบาท200 บาทอยากจะกินอะไรคุณมีท้องไหนคุณกินได้เลย
ครับ อืม
เราไม่ห้าม แถมว่าท่านกินเนี่ยอิ่มท้องแถมได้อิ่มผลบุญด้วยนะ
แล้วก็ อ๋อ
ได้อิ่มผลบุญด้วยอาจารย์
เพราะว่าตังทุกบาททุกสตางค์ก็เข้ากับชมรมศิษย์เก่า
ข้าวชมรมศิษย์เก่ามิสบา
แล้วศิษย์เก่าเอาไปทำอะไรครับ
นั่นนะผมกำลังจะพูดเลย
เอาไปทำอะไรต้องชี้แจงก่อนนะ
ศิษย์เก่าตัวนี้ ศิษย์เก่าตัวนี้ไม่ได้เอาตังค์มาแบ่งกันนะกับคณะกรรมการ
อ่า
ศิษย์เก่าตัวนี้เอาเงินมาคอย support กับบรรดาน้องๆของเรา
ครับ
บรรดาศิษย์ปัจจุบันที่เรียนอยู่ หรืออาทิเช่นในเรื่องของแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของเด็กนักเรียนที่จะไปศึกษาต่ออย่างต่างประเทศ
ครับ
หรือ ช่วยเหลือในเรื่องของบรรดา ญาติพี่น้องของนักเรียนที่ว่าเสียชีวิตบรรดาพ่อแม่
อืม
ของนักเรียนหรือเด็กโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นศิษย์ปัจจุบันหรือศิษย์ใหม่เสียชีวิตก็จะเอาเงินตัวนี้ไปช่วย
ครับ
หรืออาทิเช่นในเรื่องของการช่วยเหลือกระทั่งอุทกภัย
ครับ
วัคคีภัยอะไรต่างๆนี้ทางชมรมก็จะไปช่วยทั้งหมด
มันก็เหมือนเป็นองค์กรที่ว่าเราจะเอามาสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือ
นี่เราเอาเงินตรงนี้ ครับผม ครับผม
ขจัดทุกข์บำรุงสุขนะ
ขจัดทุกประสงค์ของนักเรียนศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบันที่กำลัง
ครับ ครับผม
ประสบทุกๆอย่างเอาเงินตรงนี้แหละที่บรรดาพี่น้องจัดนี่เอามาช่วยเหลือตรงนี้ทำไมถึงเราจัดก็เพราะถ้าเราไม่มีจัดแล้วก็ไม่มีเงินตรงนี้ไปคอยช่วยเหลือคอย
ไม่มีงบ
support กับบรรดาพี่น้องต่างเลยจัด
ครับ
มาจัดงานขึ้นในวันเสาร์ในวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายนในเวลาตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาจุด00 น.ไปยันถึง
ถึง
14 นาฬิกา
14 นาฬิกา
จุด00
ครับผม
น. ในวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายนนะครับท่านพี่น้องนะครับท่านใดสนใจที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถติดต่อได้ไปยังที่เพจของเราจ้ะ
แล้วที่เพจ
หรือท่านใด
inbox ส่วนตัวได้ทั้งหมดเลยครับผม
inbox ส่วนตัวได้นะครับบรรดาเพจหรือ inbox โดยตรงเลยที่อาจารย์ชาฟีบุญมาศเดี๋ยวครูอีของเรานะครับ
ครับ
ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
นะครับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนในการ
ครับ
โต๊ะรับแขกนี้นะครับสปอนเซอร์ท่านแรกก็คืออินชาคาเฟ่
ครับ
นะครับอินชาคาเฟ่นี้ต้องขอขอบคุณนะครับร้านอาหารอินชาคาเฟ่ร้านชานะครับต่อมาต้องขอขอบคุณนะครับมาลายูบาติก นะครับก็ท่านใดสนใจที่จะซื้อของสุภาพบุรุษก็สามารถที่จะซื้อได้ที่อินชาคาที่มาลายูบาติกถ้าไปซื้อที่อินชาไม่มีนะพี่น้อง
ไม่มี
เสื้อกรงเสื้อสรงเนี่ยอินชามีแต่ชาต่อไป
เอาหรือไปกินอินชาคาเฟ่ก่อนได้นะแต่พอเวลารู้สึกว่าเสื้อใส่ไม่ค่อยได้แล้วซื้อเสื้อใหม่ก็ไปที่
ได้ มาลายูบาติก
มาริโอติก
ต่อมานะครับ
นะครับ
ระยะอัครเดชนะครับระยะอัครเดชจำหน่ายไม้พันธุ์
ครับ
พืชสวนงามๆต่างๆนะครับท่านพี่น้องสามารถต่อมาต้องขอบคุณนะครับบริษัทดิวมาเดินรถจำกัดนะครับที่เป็นสนับสนุนรายการของเราในตอนนี้นะครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านท่านใดสามารถที่จะมีความสามารถจะบริจาคหรือมีความสนใจที่จะบริจาคมาให้กับรายการเรา
ครับ
ก็สามารถนะครับมาบริจาคให้กับรายการของเราได้ใน
เลขบัญชี
เลขบัญชี
433
433047 นะครับ
8
8838 นะครับ
ชื่อบัญชีอะไรครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์ครับชื่อบัญชีอภิสิทธิ์วังสตังนะครับ
ครับผม
ในช่วงแรกของรายการโต๊ะรับแขกในวันนี้นะครับในช่วงของสลามยามเย็นในวันนี้นะครับผมตอยเอสพิทักษ์แล้วก็
ครับ
ท่านอาจารย์อัชรฟ กอซิมมูซอนะครับต้องขอตัวลาแต่พี่น้องเพิ่งไปไหนนะครับเรามีในช่วงของที่
แขกรับเชิญ ครับ
2ในช่วงของสปช.สนทนาปรัชญาชีวิตวันนี้เราจะมาพบกับประธานชมรมของมิสบาฮุลอุลูมนะครับแล้วก็เป็นครูใหญ่ณโรงเรียนแห่งนี้อีกสักครู่เรามาพบกันนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์